ครับขอบคุณครับคุณโก้ฮะแหมไปลองตัวแรงสองร้อยกว่าแรงม้ามานะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วนะฮะถ้าใครบอกว่าความแรงแรงม้าเนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับผมมีทางเลือกนะฮะอยู่หลังผมนี่เองนะครับนั่นคือ Nissan Terra นะครับตัวนี้กำลังอาจจะไม่แรงเท่านะฮะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าแต่ว่าในขณะเดียวกันเรื่องของราคาก็ไม่แรงเท่าเช่นเดียวกันนะฮะถือว่าเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะจ่ายเงินมากมายอะไรนะครับเพราะว่า Nissan Terra ปัจจุบันเนี่ยถ้าหากว่าอาจจะซื้อตัวเริ่มต้นจริงๆนะครับรุ่นขับเคลื่อนสองล้อเนี่ยนะครับมีเงิน หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ซื้อได้นะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงตัวที่มีความสดใหม่นะฮะอยู่กับผมตอนนี้นะครับ Terra วี แอล Sport เขาปรับปรุงใหม่อะไรใหม่แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็เรียกว่าอยู่ระดับล้านกลางๆก็ซื้อได้แล้วนะครับคันนี้สำหรับตัวนี้นะครับตัวสปอร์ตเนี่ยเขาปรับโฉมใหม่อะไรใหม่ให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นตามชื่อเขานั่นแหละฮะซึ่งถ้าหากว่าเราดูนะครับดูจากตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างแน่นอนที่สุดพอพูดถึงเรื่องของความสปอร์ตเนี่ยมักจะเน้นเรื่องของการใช้สีดำเข้ามาเกี่ยวข้องสีดำดำเงาประมาณนั้นนะฮะเช่นนี้นะครับที่เห็นได้ชัดเจนตรงตัวกระจังหน้านะครับหรือว่าตรงแผ่นรองตรงนี้นะครับก็เป็นสีดำนะครับแล้วก็ตรงจุดตกแต่งนะพวกนี้ก็เป็นสีดำเหมือนกันตรงนี้นะฮะเห็นชัดเจนฝาครอบกระจกก็ใช้สีดำ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวแร็กหลังคาสีดำเหมือนกันนะฮะเน้นสีดำเป็นหลัก แล้วก็ตัวนี้สปอยเลอร์ด้านหลังเป็นสีดำนะถ้ามองข้างบนจะเห็นเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะฮะเอาอีกอย่างผมลืมบอกไปนะครับตัวมือจับเปิดประตูก็เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ด้านหลังนะพวกชุดด้านหลังหรือว่าตัวแผ่นรองด้านใต้นี้ก็ปรับเป็นสีดำพูดง่ายๆคือใช้สีดำเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมดนี่คือจุดเปลี่ยนแปลงหลักๆนะครับสำหรับตัวเวอร์ชันสปอร์ตตัวนี้นะครับเอาละครับทีนี้เรามาดูกันภายในบ้างนะครับอันนี้นะฮะก็เป็นรถ พี พี วี นะฮะเจ็ดที่นั่งสามแถวเหมือนกับคู่แข่งหลายๆค่ายหลายๆยี่ห้อนี่แหละแต่ว่าจุดหนึ่งก็คือว่าทางนิสสันเนี่ยเขาเคลมมานะครับว่าเบาะนั่งของเขานะครับแถวที่สองแถวที่สามเนี่ยที่เป็นแบบ captain seat นะฮะมีทัศนวิสัยที่ดีแต่จุดที่เขาเคลมชัดเจนเลยคือบอกว่าพื้นที่วางเท้านะเขามากกว่าใครในตลาดเดียวกันก็ลองดูกันแล้วกันนะฮะแต่ว่าถ้าส่วนภายในโดยรวมๆนะครับ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะน้อยกว่าภายนอกนะฮะแต่ยังใช้ในคิดเดียวกันนั่นคือการใช้สีดำนะถ้าจะดูจะเห็นว่าเรื่องของบ่งเบาะนะครับที่เป็นวัสดุสังเคราะห์เนี่ยเหมือนเดิมแต่ว่าใช้สีดำนะครับการตกแต่งพวกคอนโซลหน้าหรือว่าพวกแผงประตูก็เป็นสีดำนะครับตรงนี้ก็เป็นวัสดุบุนุ่มนะฮะตรงนี้ก็เป็นบุนุ่มนะครับเพิ่มความสบายเวลาเดินทางอะไรต่างๆพวกนั้นอีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงคือตัว พวงมาลัยคือโครงสร้างพวงมาลัยเหมือนเดิมเพียงว่าปรับอัตราทดใหม่ให้มันมีความกระชับมากขึ้นในการขับขี่นะครับครับส่วนในเรื่องของเชิงเทคนิคเนี่ยนะฮะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเครื่องยนต์เครื่องยนต์นี้ก็เป็นดีเซล สองจุดสาม ลิตร twin turbo นะฮะกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแล้วก็แรงบิดเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ช่วงล่างอะไรต่างๆก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับรวมไปถึงตัวเรื่องของตัวเบรกนะฮะเบรกอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับอันนี้ ดิสเบรกด้านหลังเนี่ยเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อครั้งไมเนอร์เชนจ์คราวที่แล้วนะครับอันนี้คือรายละเอียดหลักๆนะครับของตัวนี้นะฮะทีนี้ในแง่ของการขับขี่นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเราขับขี่ในชีวิตประจำวันทั่วๆไปนะครับขับในระดับที่ความเร็วตามกฎหมายกำหนดนะฮะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยสบายๆก็ถือว่ารถที่เหมาะกับการเดินทางไกลๆนะครับนั่งสบายทัศนวิสัยดีนะครับอัตราเร่งก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะอยู่ในเกณฑ์ที่ดียกเว้นบางจังหวะที่ต้องการกำลังมากจริงๆเนี่ยอาจจะต้องเค้นกำลังสักนิดหนึ่งต้องมีน้ำหนักกับตัวคันเร่งสักนิดหนึ่งนะครับโหดกันมานิดหนึ่งนะแต่ว่าโดยรวมแล้วการตอบสนองถือว่าทำได้ดีตัวช่วงล่างนะฮะการขับขี่ทั่วๆไปเนี่ยการทรงตัวก็ดีเพราะว่าเราขับเนี่ยแง่ของการควบคุมรถการจับพวงมาลัยก็ไม่ต้องเกร็งอะไรนะครับก็จับแบบกุมๆสบายๆนะฮะความเร็วขึ้นมาสูงๆก็ยังทำได้อยู่ การขับขี่ในเส้นทางโค้งการคุมรถในทางโค้งก็ถือว่าการเกาะถนนทำได้ดีแต่เพียงแต่ว่าถ้ามันเร็วๆหน่อยเนี่ยการโยนตัวยังมีให้รู้สึกได้นะครับการโยนตัวของตัวถังนะครับมันจะมีความนุ่มๆอยู่นิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าก็ต้องบอกว่านี้ก็เป็นความเร็วพอสมควรนะถ้าหากว่าเป็นความเร็วทั่วๆไปเนี่ยผมว่าเรื่องของการคุมรถในทางโค้งอะไรพวกนี้สบายๆเอาเป็นง่ายๆว่าถ้าคุณอยากจะหารถ เจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะฮะแล้วก็เดินทางไกลๆขับรถคุมง่ายๆสบายๆตรงนี้ได้อยู่นะฮะเพียงแต่ว่าถ้าหากว่าต้องการขับแบบอารมณ์สปอร์ตจริงๆนะฮะอันนี้ก็อาจจะมีอาการอย่างที่ผมบอกนิดหนึ่งนะครับเรื่องของการโยนนะฮะและอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าจะเป็นจุดเด่นอีกอย่างนึงคือเรื่องของการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารนะถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับรถในกลุ่มนี้นะฮะซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของพวกกระจกต่างๆพวกนี้ครับกระจกบังลมหน้ากระจกหน้าต่างคู่หน้านะเฉพาะคู่หน้านะฮะเป็นแบบ acoustic glass นะครับก็จะเป็นตัวช่วยเก็บเสียงได้ระดับหนึ่งนะครับวันนี้เราลองขับมาทางไกลๆก็เสียงในห้องโดยสารโอเคแล้วยิ่งเปิดเพลงเปิดอะไรด้วยนะฮะเครื่องเสียงก็ใช้ของ Bose พวกนี้นะครับมันก็ทำให้กลบเสียงพวกรบกวนพวกนี้ได้ค่อนข้างดีอ่ะลืมบอกไว้นะครับว่าในแง่ของอัตราสิ้นเปลืองนะฮะการขับขี่ทั่วๆไปความเร็วอยู่ในระดับ ค่อนข้างสูงตามกฎหมายกำหนดเนี่ยนะฮะ เฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณสัก สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะถือว่าเป็นอัตราบริโภคที่ใช้ได้นะครับสำหรับรถที่มีขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็มีน้ำหนักบรรทุกพอสมควรสำหรับการทางวันนี้นะครับอันนั้นก็คือเรื่องราวคร่าวๆนะครับสำหรับ Nissan Terra วี แอล Sport นะครับก็ ไม่ทราบว่าใครที่มีความสนใจจะซื้อรถ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งนะครับ รู้ข้อมูลรู้รายละเอียดรู้ลักษณะการขับขี่อะไรพวกนี้นะฮะจะเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกให้ท่านเปลี่ยนใจไหมนะเพราะว่าถ้าเราดูจริงแล้วถ้าเทียบกับคู่แข่งนะบางรายเนี่ยตัวนี้ประหยัดเงินไปได้หลายแสนบาทนะครับสามารถที่เอาเงินเนี่ยไปเติมน้ำมันได้เยอะเหมือนกันนะในยุคที่น้ำมันเรายังไม่เห็นทิศทางราคามันจะลงแต่อย่างใดนะครับเห็นแต่ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะสำหรับท่านที่จะตัดสินใจซื้อรถในกลุ่มนี้ลองดูครับผม